สวัสดีค่ะ วันนี้ Magrood มีตัวเลขสถิติใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ มาให้ดูนะคะ เกี่ยวกับเรื่องจำนวนผู้เสียชีวิต จากอุบัติเหตุบนท้องถนนของประเทศสวีเดนเมื่อปี 2020 นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับสังคมสวีเดนนะคะ เขาทำงานอย่างแบบมีเป้าหมายชัดเจนนะคะ ว่าเขาต้องการลดจำนวนผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสบนท้องถนนให้เหลือแค่ศูนย์นะคะ มาดูว่าเขา ใกล้เป้าหมายของเขาหรือยังนะคะไลฟ์นี้เหมาะสำหรับคนที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องสังคมสวีเดน วัฒนธรรมสวีเดน ค่านิยมสวีเดน ภาษาสวีเดน แล้วก็คนที่สนใจทำใบขับขี่สวีเดนนะคะ เพราะข้อมูลพวกนี้มีออกข้อสอบด้วยนะคะ แต่สำหรับคนที่ไม่ได้สอบนะคะ การศึกษานโยบายของเขาเนี่ย มันจะทำให้เราเข้าใจสังคมของเขามากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยว Magrood ขออนุญาตแชร์ระหว่างนี้แชร์ไปได้นะคะ ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งตืดตืดตืด ไลฟ์นี้นะคะ เหมาะสำหรับคนที่สนใจประเทศสวีเดนค่ะ ขออนุญาตแชร์ตืด แชร์ไป ที่ เพจต่างๆนะคะ คนที่สนใจภาษาสวีเดนก็ฟังได้นะคะ จะได้ฝึกหลายคนถาม Magrood มาว่ามีเทคนิคการแปลยังไง จริงๆ เรื่องการแปลมันเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์นะคะ ศาสตร์หมายความว่า รู้หลักไวยากรณ์ รู้โครงสร้างภาษานะคะ ส่วนศิลป์เนี่ยคือเราจะต้องฝึก ฝึกยังไงถ้าเรายังทำเองไม่ได้ ก็ฝึกดูคนอื่นเขาแปลนะคะ ดูคนที่เราชอบสำนวนเขา ดูว่าเขาแปลยังไง แล้วเราก็ลองเทียบเคียง คำแปลของเรากับเขา Magrood ก็เรียนอย่างนี้เหมือนกันค่ะ Magrood ไม่ได้ไปเรียนหลักสูตรการแปลนะคะ แค่แปลเริ่มจากการแปลฟรีแปลแชร์ให้เพื่อนฟังสมัยก่อนมีกลุ่มคนไทยนะคะ ที่เล่นเว็บบอร์ดที่ชื่อเว็บบ้านไทยนะคะ ก็แชร์แปลเรื่องสัพเพเหระแล้วก็แบ่งให้เพื่อนฟัง เอ้ยแบ่งให้เพื่อนอ่านนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งคนที่อยากจะเก่งเรื่องอะไรก็ติดตามคนที่เขาเก่งเรื่องนั้น แล้วก็ทำตามเขา นะคะ โอเคตืดตืดตืดสถิติ ตรงนี้ แล้วก็ ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งค่ะ ตืด มีหลายห้องนะคะที่ Magrood ดูแล แล้วก็อยากให้ ฟังกันอย่างทั่วถึง เอาไปห้องนี้ด้วยแล้วกัน ตืดตืด อีกห้องหนึ่งห้องสุดท้ายไปห้องภาษาด้วยแล้วกัน เพราะว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับเรื่องการ ฝึก แปลภาษาของทางการนะคะ โอเค ทีนี้พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วนะคะ มาดูกันเลย โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ทักทายกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อมูลนี้นะคะมาจากเว็บไซต์ของ Transportstyrelsen Transportstyrelsen นะคะ เป็นหน่วยงานที่จำชื่อภาษาสวีเดนเข้าไปเลยค่ะ มันมี2หน่วยงานที่ทำหน้าที่ใกล้เคียงกันมากและคล้ายกันมากนะคะ Magrood ยังไม่ได้ตัดสินใจแน่วแน่ว่าจะแปล2หน่วยงานว่ายังไงนะคะ ปกติ Magrood จะพยายามพูดโดยไม่ปนภาษาสวีเดนกับภาษาไทยนะคะ แต่2หน่วยงานนี้เนี่ยนะคะ ทับศัพท์ภาษาสวีเดนนะคะ โอเคนะ ข้อมูลนะคะ เขาบอกว่า ถ้าใครไม่อ่านไม่ได้ตัวหนังสือมันเล็กไปนะคะ ไปดูที่ Facebook ของ Transportstyrelsen ก็ได้นะคะ ดูตามตรงนี้เนาะ โอเคนะ ถ้าใครมี2หน้าจอฟังไปด้วย แล้วก็ดูตัวหนังสือของเขาไปด้วยนะคะ เขาบอกว่า Vår preliminära statistik visar att få omkom i vägtrafiken 2020 หรือ 2020 นะคะ อันนี้แปลว่าสถิติเบื้องต้นของพวกเรา ถ้ามันเป็นคำนามนะคะ คำนามแล้วคำที่เกี่ยวข้องกับคำนาม เช่นคำคุณศัพท์ คำสรรพนามแสดงความเป็นเจ้าของพวกนี้เนี่ย เราจะแปลจากข้างหลังมาข้างหน้า แปลจากข้างหลัง โอเคนะ แปลจากตรงนี้ไปก่อน อึ๊บ นะคะ ตืด หนึ่ง สอง สาม สถิติเบื้องต้นของเรานะคะ แสดงให้เห็นว่า få ในที่นี้แปลว่าจำนวนน้อยนะคะ มีคนจำนวนน้อยที่ omkom แปลว่าเสียชีวิตนะคะ เป็นคำที่เป็นทางการ เป็นคำที่เป็นทางการกว่าคำว่า dör หรือ dog นะคะ โอเคนะคะ มีคนจำนวนน้อยที่เสียชีวิต จากการจราจร นะคะ จากท้องถนน จากอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะ ในปี 2020 นะ แล้วเขาก็บอกว่า Under 2020 omkom 190 personer i olyckor på de svenska vägarna ปี 2020 เนี่ยนะคะ มีคน นะเห็นไหมคำนามคน 190 คนเสียชีวิต ในอุบัติเหตุ บนท้องถนนของสวีเดน บนถนนของสวีเดนนะคะ Det är 31 färre än 2019 då 221 människor omkom ซึ่งมันน้อยกว่า få เมื่อกี้คำว่า få ใช่ไหม få แปลว่าน้อย färre แปลว่าน้อยกว่านะคะ อันนี้เป็นการผันคำคุณศัพท์ เปรียบเทียบนะคะ ตอนแรก få แล้วก็ถ้า få นี่คือน้อยแล้ว ถ้าน้อยยิ่งกว่านั้นอีกก็เป็น färre นะคะ คือ น้อยกว่าปี 2019 เนี่ย 31 คนนะคะ ซึ่งปี 2019 เนี่ยมีผู้เสียชีวิต 100เอ้ย221 คนนะคะ โอเคนะ เห็นการใช้ får จริงๆ แล้วการผันเนี่ยเราไม่ต้องเรียนรู้การผันอะไรมาก เรียนรู้การผันแค่ 3 อย่าง คือผันคำกริยา ผันคำนาม แล้วก็ผันคำคุณศัพท์ ได้ 3 อย่างเท่านี้ จริงมันไม่ได้ยากเลยนะคะ ภาษาสวีเดนเนี่ย ขอให้รู้หลักว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญ Får får แล้วก็ färre นะคะโอเคนะ ต่อไปการผันอีกแบบหนึ่งคือ เช่นคำว่า omkommer แปลว่าเสียชีวิตนะคะ ถ้าเป็นอดีตก็ omkom ผันเหมือนกับคำว่า kom ที่แปลว่ามานะคะ โอเคนะ เวลาผันเขาจะผันตัวท้ายสุดของคำ ต่อไป Vi har uppnått nollvisionens etappmål för vägtrafiken som innebär högst 220 omkomna år 2020 เขาบอกว่าเราได้บรรลุเป้าหมายย่อยนะคะ เป้าหมายย่อยของนโยบาย Nollvisionen Nollvisionen เราต้องทราบเลยนะคะ มันหมายถึงวิสัยทัศน์ ถ้าแปลตรงตัวนะคะ คือวิสัยทัศน์ศูนย์ หมายความว่ายังไงวิสัยทัศน์ศูนย์ วิสัยทัศน์ศูนย์หมายความว่าเป้าหมายของเขาคือให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุบนท้องถนนเนี่ยเหลือแค่ศูนย์นะคะ คือเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เขาเข้าใจว่ามันเกิดอุบัติเหตุได้มนุษย์เราเนี่ยทำผิดพลาดกันได้ แต่เมื่อเกิดอุบัติเหตุนั้นจะต้องลดความเสียหายให้น้อยที่สุด ให้น้อยที่สุดนะคะ คือไม่ให้เสียชีวิตหรือไม่ให้บาดเจ็บสาหัส บาดเจ็บเล็กๆน้อยๆเนี่ยถือว่าโอเค โอเคนะ อันนี้มีสอบนะคะมีสอบสำหรับคนที่ทำใบขับขี่ว่า Nollvision นั้นเนี่ยหมายถึงอะไร ถ้าใครไม่แน่ใจก็ไปทบทวนความรู้ได้ในหนังสือนะคะ ในหนังสือใบขับขี่ โอเคนะ ต่อไปเขาบอกว่า uppnått ในที่นี้นะคะ har uppnått แปลว่าได้บรรลุ ได้บรรลุอะไร บรรลุเป้าหมาย เป้าหมายนะคะ เป้าหมายย่อย เขาจะแบ่งเป้าหมายใหญ่ แล้วก็แบ่งเป็นเป้าหมายใหญ่ เขาจะแบ่งเป็นเป้าหมายย่อย เวลาที่เราจะทำอะไร ก็ควรแบ่งเป้าหมายอย่างนี้เหมือนกันค่ะ เป็นเป้าหมายใหญ่กับเป้าหมายย่อยนะคะ โอเคนะเขาบรรลุเป้าหมายย่อยของเขานะคะสำหรับการจราจรบนท้องถนน ซึ่งเป้าหมายย่อยของเขาเนี่ยหมายความว่า innebär แปลว่าหมายความว่าให้มีผู้เสียชีวิตสูงสุดเนี่ยนะไม่เกิน 220 คนในปี 2020 Omkomna เมื่อกี้เราเห็นคำไหนคะ เมื่อกี้เราเห็นคำศัพท์ Omkom ช่วงนี้มีเด็กวัยรุ่นมาเรียนภาษาสวีเดนที่บ้าน Magrood นะคะ แล้วก็เขาก็สงสัยว่าขอดูตัวอย่างได้ไหมว่า เนี่ย omkomna มันคืออะไรคะ omkomna ในที่นี้นะคะ เขาเรียกว่ามันเป็น particip นะคะ particip ก็คือการนำคำกริยามาผันให้เป็นคุณศัพท์นะคะโอเคนะ เพราะฉะนั้น Magrood เขียนมันเป็น adjective ก็ได้หรือparticip ก็ได้ อันนี้เป็นตัวอย่างการผันคำกริยานะคะ ในนี้เนี่ยหมายความว่า ผู้เสียชีวิตนะคะ omkomna เมื่อกี้ omkom แปลว่าเสียชีวิตนะ พอมาเป็น omkomna นะคะ อันนี้มันผันจากคุณศัพท์ต่อไปเป็นคำนามด้วยซ้ำนะคะ ว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ย 220 คน โอเคนะ ต่อไป Men 2020 är ett speciellt år och det går inte att utesluta att pandemin har påverkat olyckstalen. แนะนำคนที่สนใจเรียนเรื่องไหนเวลาเราอ่านหรือฟังเนี่ยให้โฟกัสไปที่เรื่องนั้น สมมุติว่าเราสนใจเรื่องคำกริยา เรื่องการผันคำกริยาก็โฟกัสไปจดตัวอย่างจดขีดคำกริยา หรือถ้าเราสนใจเรื่องการผันคำนาม ว่าเมื่อไหร่จะใช้แบบเจาะจงหรือไม่เจาะจงก็โฟกัสไปที่ตรงนั้นนะคะ เขาบอกว่า men 2020 är ett speciellt år แต่ปี 2020 เนี่ยนะเป็นปีที่ พิเศษนะคะ อันนี้เป็น คำว่าปีเป็นคำในกลุ่ม S เพราะฉะนั้นคำคุณศัพท์ต้องเติม t โอเคนะ แต่ปี 2020 เนี่ยเป็นปีที่พิเศษปีหนึ่ง Och det går inte att utesluta att pandemin har påverkat olyckstalen และเราก็ไม่สามารถตัดประเด็นนี้ไปได้ เราไม่สามารถที่จะละข้อเท็จจริงตรงนี้ไปได้นะว่าการระบาดใหญ่ pandemin อันนี้ทราบว่าเป็นการระบาดอันไหนเขาไม่ต้องเอ่ยด้วยนะว่าเป็นการระบาดของ เชื้อไวรัสโคโรนานะคะ เพราะว่ารู้กันณเวลานี้ทุกคนรู้ว่าหมายถึง pandemin การระบาดใหญ่ของอะไร เขาก็เลยใช้แบบเจาะจงนะคะ Har påverkat olyckstalen เรื่องจำนวนอุบัติเหตุ อันนี้มาจากคำว่า olycka บวกกับ tal นะคะ olyckstalen นะคะจำนวนอุบัติเหตุ อันนี้ทราบแล้วเพราะคุยเรื่องตัวเลขเกี่ยวกับอุบัติเหตุมาแล้ว เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้เจาะจงได้ โอเคนะ เขาบอกว่าเราไม่สามารถที่จะตัดประเด็นนี้ไปได้นะว่าไอ้การระบาดใหญ่ของเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ยนะ มันอาจจะส่งผลต่อ ยอดอุบัติเหตุได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น อันนี้ Magrood คิดต่อเองนะคะ คิดต่อเองว่ามันอาจจะส่งผลเช่น ที่จำนวนคนเสียชีวิต จากอุบัติเหตุบนท้องถนนลดลง อาจจะเป็นเพราะว่าคนทำงานที่บ้านมากขึ้น เดินทางน้อยลงก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นบางคนเขาพูดกันเล่นๆ คนสวีเดนเขาพูดกันเล่นๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องสถิติผู้เสียชีวิตจากโควิดเนี่ยนะคะ มันต่างกันนะ Avlider av หรือ med อันนี้มีนัยสำคัญสูงมากนะคะ มีนัยสำคัญสูงมาก ว่าจะใช้คำสรรพนาม เอ้ย ไม่ใช่ คำบุพบทคำไหน ใช้ av หรือใช้ med มีสาระสำคัญสูงมาก ถ้าใช้ av แปลว่า เสียชีวิตเพราะโควิด-19 นะคะ คือแบบว่าโควิด-19 เนี่ยเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เสียชีวิตเลย แต่ถ้า med เนี่ยนะคะ มีความหมายว่าอาจจะเป็นโรคอื่นอยู่แล้ว เป็นโรคอื่นอยู่แล้ว แล้วมารับเชื้อตัวนี้เป็นตัวนี้ก็ทำให้เสียชีวิต แต่จริงๆแล้วอาจจะเสียชีวิตเพราะสาเหตุอื่นก็ได้ แต่อันนี้เป็นเหมือนน้ำหยดสุดท้าย ซึ่งคนสวีเดนสถิติของคนสวีเดนเขาใช้ med นะคะ เขาใช้ med อันนี้มันจะช่วยให้เรารู้นัยสำคัญของตัวเลขที่เราเห็นนะคะ ดูว่าเขานับสถิติยังไง แต่ละประเทศนับสถิติไม่เหมือนกันนะคะ บางประเทศนับ av บางประเทศนับ med นะคะ โอเค ต่อไปนะคะ Vi behöver därför titta närmare på om det går att se vilken påverkan pandemin fått på utfallet, säger Jonas Bjelfvenstam, generaldirektör för Transportstyrelsen นะคะ เราดังนั้น därför แปลว่าดังนั้น ดังนั้นเราจำเป็นต้องดูให้ละเอียดยิ่งขึ้น ใกล้ยิ่งขึ้น närmare nära แปลว่าใกล้นะคะ อันนี้มาจากคำว่า nära ใกล้ยิ่งขึ้น närmare närmast นะคะ เขาบอกว่าจะต้องศึกษารายละเอียดเพิ่มเติม ศึกษารายละเอียดให้ละเอียดยิ่งขึ้นนะคะ ว่าเราจะต้องศึกษาให้ละเอียดอีกทีนึงนะ ว่าเราสามารถที่จะดูได้ไหมว่าไอการระบาดใหญ่เนี่ยนะคะ การระบาดใหญ่ครั้งนี้เนี่ย มันได้ส่งผลกระทบอะไรบ้างต่อ utfallet คือผลของสถิตินะคะ เขาจะต้องศึกษาให้ละเอียดอีกทีนึงว่าการระบาดใหญ่เนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรไหม ส่งผลกระทบอะไรบ้างต่อยอดสถิติของเขานะคะ คนที่กล่าวสิ่งนี้ก็คือคุณยูนัสนะคะ ซึ่งเป็นอธิบดีของ Transportstyrelsen โอเคนะ ถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมไปอ่านเพิ่มเติมได้ Läs mer på vår webbsida นะคะ ไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ของเรา คลิกไปตรงนี้เลย โอเคนะ มาดูยอดนะคะของปี 2020 อันนี้เป็นแค่ preliminär preliminär นะคะ แปลว่าเบื้องต้น เบื้องต้นยังไม่ฟันธง preliminär Preliminär นะคะคำนี้แปลว่าเบื้องต้นคร่าวๆเฉยๆเป็นตัวเลขคร่าวๆตัวเลขเบื้องต้น คนที่ทำธุรกิจที่สวีเดนจะคุ้นเคยกับคำนี้ค่ะ preliminär skatt preliminär skatt แปลว่าภาษีเบื้องต้นนะคะ คุยเรื่องนี้แล้วแถมเรื่องนั้นด้วยก็คือเวลาทำธุรกิจที่นี่นะคะแต่ละเดือนเนี่ยผู้ประกอบการเจ้าของกิจการเนี่ยจะต้องส่งภาษีเบื้องต้นนำส่งภาษีก่อนยังไม่รู้ว่าปีนี้จะได้กำไรขาดทุนเท่าไหร่แต่เราต้องคำนวณคร่าวๆประมาณการคร่าวๆก่อนว่าคาดว่าจะมีรายได้เท่าไหร่มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่มีผลกำไรเท่าไหร่นะคะเป็นตัวเลขคร่าวๆเป็นตัวเลขเบื้องต้นแล้วทางสรรพากรเขาก็จะคำนวณออกมาว่าโอเคเธอจะต้องจ่ายภาษีนำส่งภาษีเดือนละเท่านี้เท่านี้ให้จ่ายล่วงหน้าไปก่อนเพื่อที่ เราจะได้ไม่เอาเงินเข้ามาใช้หมดนะคะพอสิ้นปีแล้วได้ตัวเลขจริงๆมาแล้วเนี่ยเราก็ค่อยส่งรายงานภาษีตัวจริงแล้วเขาก็จะมาคำนวณอีกทีว่าจะต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่หรือว่าจะได้คืนเท่าไหร่โอเคนะคะ preliminär พูดตาม preliminär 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 เน้นเสียงหลังนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเน้นเสียงหลังตัวข้างหน้าเนี่ยไปเลย preliminär preliminär skatt preliminär skatt โอเคนะคะ เห็น ทีนี้จำได้แล้วนะคะคำว่า preliminär ต่อไป omkomna i vägtrafik ก็คือผู้เสียชีวิต ในการจราจรบนท้องถนนผู้เสียชีวิตจากการจราจรบนท้องถนนนะคะของปี 2020 นะคะตัวเลขคร่าวๆคือ190 คนนะคะจริงๆเป็นตัวเลขที่เขาดีใจภูมิใจนะเพราะว่าเขาตั้งเป้าไว้ว่าปี 2020 เนี่ยให้เสียชีวิตไม่เกิน 220 คนแต่มีเสียชีวิตแค่190 คนแต่เขาก็ไม่ได้เอาความดีความชอบมาเป็นของเขาเองนะหน่วยงานนี้เขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยที่จำนวนผู้เสียชีวิตน้อยจริงๆมันอาจจะ มีสาเหตุมาจากการแพร่ระบาดใหญ่ของเชื้อไวรัสโคโรนาก็ได้ นะคะ โอเคทีนี้เขาก็มีตัวเลขสถิติให้ดูนะคะ แถบสีส้มแถบสีส้มนี้เนี่ยนะคะเป็น เป้าหมายเป้าหมายย่อยเป้าหมายระยะสั้นเป้าหมายรายปีของเขานะคะ เส้นสีส้มตรงนี้นะคะอันไหนที่อยู่ใต้เส้นสีส้มแสดงว่าเขาบรรลุเป้าหมายย่อยนะคะอันไหนที่เกินอันนี้นี่คือไม่บรรลุเป้าหมายนะคะ โอเคนะ ไม่ถึงเป้าตัวเลขตัวนี้ไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ เดี๋ยว Magrood ไล่ย้อนหลังให้ดูก็ได้ ปี 2019 เนาะมีผู้เสียชีวิต221 คน นะคะปี 2018 มีผู้เสียชีวิต 324 คน 2017 เสียชีวิต 252 คน 2016 เสียชีวิต 270 คนเอาเท่านี้ละกันที่เหลือไปดูเพิ่มเติมได้นะคะ โอเคนะจะสังเกตว่ายอดผู้เสียชีวิตจะต่างกันกับบ้านเราเยอะนะคะที่นี่เขาโฟกัสไปที่ปลอดภัยไว้ก่อนปลอดภัยไว้ก่อนนะคะบนท้องถนนโอเคนะเพราะว่าการที่ มีผู้เสียชีวิตเนี่ยมันเป็นความสูญเสียที่ใหญ่หลวงทั้งสูญเสียทางด้านความรู้สึกนะคะญาติของคนที่เสียชีวิตแล้วก็ทางด้านเศรษฐกิจด้วยนะคะเขามองว่ากว่าจะโตมาแต่ละคนเนี่ยนะคะรัฐเสียงบประมาณเยอะแยะมากมายนะคะเสียงบประมาณตั้งแต่ค่าทำคลอดค่าเลี้ยงดูค่า จ้างครูสอนโรงเรียนอนุบาลค่าอะไรทุกอย่างคือแบบว่ากว่าจะโตมาทำงานเสียภาษีได้เนี่ยรัฐลงทุนไปกับเราเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเสียชีวิตไปเนี่ยโอ้โหเป็นความสูญเสียนะคะจริงๆเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกนะคะแต่คนที่เขาเรียนเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาจะมองหลายอย่างเป็นตัวเลขนะคะโอเควันนี้ พอเท่านี้ค่ะสำหรับคนที่สนใจจะ ลืมบอกไปว่าเรื่องนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับเราด้วยนะคะเราสามารถที่จะช่วย ให้การเดินทางบนท้องถนนปลอดภัยได้ทั้งในฐานะคนเดินถนนคนเดินเท้าเฉยๆทั้งในฐานะคนปั่นจักรยานคนขับรถทุกคนมีส่วนร่วมนะคะทุกคนมีความสำคัญนะคะเช่นถ้าเราเป็นคนเดินเท้าเราก็ควรจะติดตัวสะท้อนแสงเนาะ ตัวสะท้อนแสงแบบนี้นะคะตัวสะท้อนแสงเขาเรียกว่า reflex reflex เน้นเสียงหลังเพราะฉะนั้นเสียงหน้าจะสั้น reflex นะคะส่วนใหญ่คำยืมมาจากภาษาอังกฤษจะเน้นเสียงหลังนะคะ reflex reflex นะคะตัวสะท้อนแสงคนเดินเท้าควรจะติดเพื่อที่รถเขาจะได้เห็นเรานะคะโอเคนะสำหรับคนที่ทำใบขับขี่คนที่ขับรถก็ควรที่จะเรียนรู้กฎจราจรนะคะเรียนรู้กฎจราจรเพื่อความปลอดภัยของเราสาระสำคัญคือเพื่อความปลอดภัยของเราพอ เราปลอดภัยคนอื่นเขาก็ปลอดภัยด้วยนะคะเหมือนโควิดเหมือนกันถ้าเราปลอดภัยดูแลตัวเองให้ปลอดภัยไร้โรคคนอื่นก็ปลอดภัยด้วยช่วยคนอื่นโดยการช่วยตัวเองนะคะ ง่ายเนาะเห็นแก่ตัวได้ค่ะแต่เห็นแก่ตัวในแบบที่เป็นประโยชน์กับคนอื่นนะคะ ช่วยคนอื่นโดยการช่วยตัวเองให้ปลอดภัยโอเคนะต่อไปใครที่ต้องการจะ เรียนรู้เรื่องทฤษฎีใบขับขี่นะคะทฤษฎีใบขับขี่สวีเดนอย่างมั่นใจนะคะแล้วมีกำลังใจให้ตลอดนะคะติดต่อทีมงานได้นะคะติดต่อน้องกิ๊กก็ได้ติดต่อพี่ต้นกล้าก็ได้ถ้าเรื่องใบขับขี่เนี่ยติดต่อน้องกิ๊กจะดีที่สุดเพราะว่าน้องกิ๊กกำลังเรียนเป็นครูสอนขับรถด้วยเขาจะได้แนะนำได้ อย่างละเอียดนะคะเดี๋ยวให้ที่อยู่ Facebook ของน้องกิ๊กนะคะคือตืดตืด Facebook คือ กมลทิพย์จันทดวงติดต่อน้องกิ๊กได้นะคะตามนี้ค่ะหรือถ้าใครสะดวกโทรนะคะ076 567 3481เอา 076 567 3481คือเบอร์ของน้องกิ๊กนะคะใครสนใจเรื่องใบขับขี่สวีเดน โอเควันนี้พอเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ